สวัสดีครับ ก็มาพบกับ รายการกล้องส่องพระอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์กันต่อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณก่อนอื่นนะ ผู้ที่ ได้ ส่ง มาทั้งไลน์ ทั้งอีเมลแล้วก็ทาง Facebook นะครับก็มาให้กำลังใจกัน ก็หลายๆท่านนะครับมีพี่ๆมั่งน้องๆมั่งแล้วก็ เด็กๆนะครับอายุก็ประมาณสัก 20-30 นะ ก็หลายท่านนะครับเข้ามาชมคลิป วิดีโอในการรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ ก็โทรมาพูดมาคุยกัน ทุกท่านก็เจอประสบการณ์หลายท่าน ที่ไปเอาพระไปให้กับเซียน <coughs> ที่เขาตั้งว่าเป็นเซียนพระอะไรเงี้ยนะคนที่ซื้อขายพระอย่างเงี้ย ก็เจอรูปแบบ เหมือนกับผมที่รูปแบบเก่าๆนะฮะ คือทั้งที่ก็เอาพระแท้ๆเนี่ย นะครับ ซึ่งมีใบรับรองในการซื้อจากวัดมาอะไรมาอย่างเงี้ยนะเป็นของปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เป็นพระที่ ทำ20 ปี 30 ปีแล้วมีชื่อเสียงดัง ราคาสูงขึ้นมาไปให้กับเซียนดู ก็บอกว่าเป็นของเก๊ทั้งที่เขามีใบซื้อขายเขาเก็บไว้ด้วยนะครับก็มาเล่าให้ สู่กันฟังหลายๆท่านก็นี่แหละครับผมถึงบอกไง การที่จะบูชาพระขอให้ดูเนื้อ ดูผิวพรรณแล้วก็ให้คม ชัดนะครับ แต่ต้องดูว่าพระยุคไหนแต่ถ้าเป็นหล่อโบราณเนี่ย เขาจะไม่ชัดจะไม่คมนะครับก็ เดี๋ยวนี้ใช้วิทยาศาสตร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า พระที่ ถ้าเป็นของแท้เนี่ย ผมคิดว่างี้นะ แต่จริงๆแล้วพระที่ผมเก็บไว้เนี่ยมันเป็นของเก่า ที่อยู่กับผมเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยนะ ตั้งแต่ที่ปู่พ่อเก็บมาเนี่ยถ้าคิดแล้วเนี่ยแล้วมาอยู่กับผมเนี่ยมันน่าจะ100 กว่าปี นะครับ แล้วก็ เพราะผมเก็บตั้งแต่โน้นนะฮะอายุ17อ่ะที่ผมเริ่มเก็บนะผมจำได้เลยผมอายุ17ครับ ซึ่งช่วงนั้นผมเรียนอยู่ที่อายุ17เนี่ยผมจะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยครูพิบูลสงครามละนะครับ นะฮะแต่ ที่เริ่มเก็บจริงจังแต่จริงๆแล้วสะสมมาตั้งแต่อยู่มัธยมนะครับ มีเพื่อนมีฝูงมีอะไรต่ออะไรก็มีออกไปไหนไปเที่ยวกันก็คล้องพระกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนั้นยังไม่ได้จริงจังแต่จริงจังเนี่ยที่มาสะสมพระเนี่ยตั้งแต่ที่อยู่ วิทยาลัยครูพิบูลสงครามนะครับก็อายุ17ทีนี้ พระเนี่ย ที่ผมศึกษาอะไรต่ออะไรด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ปู่ย่าตายายนี่ ก็เขาเชื่อมั่นของเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้เอาไปล้างไปอะไรนั่นนะเขามีแต่เพียงแค่คนโบราณเนี่ยเขาเอาอะไรทำ เขาใช้ไอ้ใบตองแห้ง ใบตองแห้งผมเห็นกับตาอะไรกับปู่กับพ่อเนี่ย เวลาเขาขัดจะให้พระสวยๆเนี่ยเขาจะเอาใบตองแห้งขัดครับ ไม่ว่าเนื้อดินนี่ว่าเนื้อชิ้นเนื้ออะไรอ่ะเขาจะเอาใบตองแห้ง นะครับขัดนะและทีนี้มาสมัยเรา ที่แต่ของปู่ของพ่อเนี่ยโอเค ที่เราได้มาแล้วก็เอามาเทียบกับของปู่ของย่าแล้วทีนี้ เราก็ต้อง ทดลองครับ ใช้น้ำยา นะครับมายุคเมื่อ10 ปีถอยหลังมาเนี่ย คือผมจะใช้พวกประเภท น้ำยาเป็ด น้ำส้มสายชู พวกนี้เลย นะครับเอาเล่นหนักๆไปเลย ในการทดสอบครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับว่าพระผุแท้เนื้อแท้เนี่ย ทีนี้ ของเก่าเนี่ยเอาพูดถึงของเก่าดีกว่า ผมดูพระให้คนอื่นเนี่ยผมจะไม่พูดนะของแท้ของเก๊ของอะไรนะ ผมจะพูดอันนี้เก่านะ อันนี้พระ เมื่อ ยังไม่ถึงยุคเป็นร้อยปีอะไรเงี้ยผมจะพูดแค่นี้ เก๊แท้เนี่ยมันเป็นการันตีกันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบางทีเป็นพระเกจิ พระเกจิเขาก็เป็นเขาได้ปลูกเสกแล้วก็เป็นพระแท้แล้วครับ ทีนี้พวกเซียนเนี่ยพระแท้พระเก๊เนี่ยหมายความว่า นึกถึงอะไรก็ไม่รู้ ผมรู้แต่ไม่อยากจะพูด ทีนี้ ในการดูพระนะครับดูด้วยตัวเองอย่าไปเชื่อมั่นนะครับเดี๋ยวจะให้ชม คลิปนี้ก็จะให้มาชมพระเกจินะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อทบ วัดชนแดนอำเภอชนแดน จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ นี่ ดู จะจับให้ดูองค์แรก นี่ครับ อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณหน้าฝรั่งนะครับ มีรูปประคำด้วย เป็นเนื้อทองเหลืองผสม นะครับ ก็จะเห็น อันนี้ก็จะ มีทอง นะครับมีทองคำมีเงิน มี พวก ทองเหลืองแล้วก็ จะออกมี พวกทองคำด้วยนะครับอันนี้ก้น นี่เป็นรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อทบหน้าฝรั่งนะครับ นี่องค์ที่สอง นี่ครับ อันนี้จะ มีสนิมเขียวเก็บไว้นานแล้วครับอันนี้เป็นสมบัติของพ่อนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอลาดยาว แล้วก็มาโตที่ อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปเรียนหนังสือตั้งแต่ป.1 สมัยนั้นนะครับ แล้วก็ ไปทำงานที่กำแพงเพชร แล้วก็ มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยก็เลย โดยเฉพาะพระสุโขทัยเนี่ยผมมี พระกรุแทบทุกพิมพ์นะครับ เพราะว่ามาอยู่นี่ได้สะสมตั้งแต่ ที่อยู่พิษณุโลกก็ตั้งแต่อายุ17นะครับเรียนวิทยาลัยครูพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เราก็ไปเป็นครูที่กำแพงเพชรเราก็เก็บที่กำแพงเพชร แล้วก็มีเพื่อนหลายจังหวัดเราก็แลกเปลี่ยนกันมั่งอะไรมั่งแล้วก็ขอบูชา เช่าซื้อกันมั่งอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเอา จากแผงนะฮะ ไม่ได้ซื้อจากแผงที่ซื้อจริงๆก็โน่นนะที่เป็นครูใหม่ๆได้ไปทัศนศึกษาที่เพชรบุรีได้ รูป ที่ มีไม้เท้าของหลวงปู่สุขนะอันนั้นก็ ตกเกือบ50 ปีละ ที่ซื้อจากแผงนะครับ นอกนั้นไม่ได้ซื้อจากแผงจากเซียน จะเอามาจากชาวบ้านนะครับ อันนี้มี เนี่ยครับองค์เนี้ยเลี่ยมเงิน แล้วก็ล้อมเพชร นะครับ เนี่ยครับสวยเส้นผมเห็นเส้นเลยฮะ เนี่ย นะครับ นี่มีโค้ดด้วยนะครับโค้ดตรงนี้ เนี่ย มีโค้ดด้วยนะครับ แล้วตัวหนังสือคมชัด ปี18นะครับ2518เมื่ออายุครบ95พรรษาหรือ95ปีนะครับ ฉลองครบรอบ81พรรษา ตัวหนังสือคมชัดนะครับ อันนี้พระเหรียญเนี้ยแท้แน่นอนนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ นะครับวัดชนแดน อำเภอชนแดนจังหวัด เพชรบูรณ์นะ ครับมีล้อมเพชรด้วย นี่เป็นตลับเงินนะครับตลับเงิน ครับก็โทรมาพูดมาคุยกันนะครับ ถ้าอยากจะได้องค์ไหนก็มีแบ่งปันกันนะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะอยู่ด้านล่างของ วิดีโอ นะฮะมี ID Line แล้วก็ YouTube ก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไป YouTube แล้วก็ไปกด ค้นหา พูด กดไมค์แล้วก็พูดว่าสุทัศน์ มั่นเขตวิทย์จะขึ้นมาเลยนะครับ พระที่ผมลงไปก็ ตก ด้านเกษตรด้วยพระด้วยก็รวมทั้งหมด 2,000 กว่าคลิปนะครับ ครับก็ฝากไว้นะครับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์